สวัสดีนักลงทุนท่านนะครับแล้วก็แฟนรายการและก็น้องพิธีกรนะครับ
ค่ะ เจอกันวันนี้ตลาดหุ้นไทยกลับมาบวกได้เขียวสดใสเลยนะพี่เอกนะ
ใช่ครับอ่ะนะครับให้ เรียกว่าปรับตัวขึ้นบ้างนะเรียกว่า
<chuckles>
ลงมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะครับก็ทำให้ในเดือนนี้นะต้องบอกว่าเป็นเดือนที่รู้สึกว่าหันไปทางไหนนะเจอผ่านๆนะครับแฟนรายการนักลงทุนเนี่ยนะครับที่
ค่ะ อืม
คืออาจจะมีการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับก็
อ่า
มีสีหน้ายิ้มแย้มแล้วกันนะครับเพราะตลาดหุ้นเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะครับแต่วันนี้เราคงจะต้องมาดูกันต่อแล้ว
ค่ะ
นะว่าการฟื้นตัวมารอบนี้นะครับมีอะไรต้องติดตามบ้าง
อืม
นะครับแล้วจะขึ้นไปขนาดไหนอ่ะในวันนี้เราปิดท้ายด้วยหุ้นที่คิดว่าน่าสนใจเลยกันครับก็
ค่ะ
จะนำมาฝากนะครับแฟนรายการทุกท่านนะครับอ่ะมาเริ่มแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
ช่วงนะตอนละปัจจุบันนี้แล้วกันนะดัชนีนะครับล่าสุดเนี่ย1218นะวันนี้เนี่ยบวกขึ้นไปถึง20กว่าจุด นะครับโอ้โหวันนี้ก็ถือว่าร้อนแรงนะแล้วก็น่าจะหักปากกาเซียนด้วยนะฮะรวมถึงผมด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ลง
อืม ค่ะ
นะตกใจเหมือนกันกองทุนขายเยอะนะก็ตลาดจะปรับฐานหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าไม่นะวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเดินหน้าตะลุยขึ้นต่อเลยนะครับเดี๋ยวมาทายกันดีกว่านะว่าวันนี้ใครนะเป็นคนตะลุย
เป็นคนซื้อ
นะตะลุยซื้อนะหุ้นไทยนะอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
ท่านผู้ฟังนะครับหรือแฟนรายการเนี่ยลองส่ง feedback มาก็ได้นะครับน้องพิธีกรก็ลองทายดูก็ได้นะฮะอ่ะผมก่อน
ค่ะ
ผมคิดว่าผมขอทายก่อนเลยนะน่าจะเป็นต่างชาติหรือเปล่า
อ่า ต่างชาติเหรอ
น้องพิธีกรว่าไงครับ
หรือจะเป็นกองทุนคะ
นะครับน้องพิธีกรบอกกองทุนประเทศนะฮะส่วนท่านผู้ชมนะครับ
<chuckles>
<laughs> ทายว่าใครนะเดี๋ยวเย็นนี้
ลองทายกันมาดูพิมพ์มาได้เลยนะคะแสดงความคิดเห็นกัน
ใช่ครับเราจะมาทราบคำตอบกันหรือว่าจะซื้อทั้งคู่ก็ได้นะไม่แน่เหมือนกันฮะตลาดหุ้นที่มารอบนี้อาจจะซื้อทั้งคู่ก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมขอเป็น
ค่ะ ค่ะ
ฟอเรนหรือต่างชาติแล้วกันนะเพราะช่วงที่ผ่านมาแหมซื้อมาตลอดเลยนะเดือนนี้ก็ถือว่ายอดออกมาเนี่ยเป็น
อา
net buy ด้วยนะครับคราวนี้กลับมาครับในเรื่องของตัวภาพรวมละวันนี้สิ่งที่วันนี้ผมจะพยายามจะมองภาพใหญ่ก่อนครับก็คืออยากให้ท่านผู้ชมได้ ดูนะครับหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัวตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะครับก็เห็นได้ว่าอันนี้นะฮะเนี่ยเปิดตลาดมาครบแล้ว
ค่ะ
ไม่มีตลาดไหน
อืม
นะครับลงเลยนะฮะ <laughs> ใช่
อืมโอ้โฮค่ะ
ใช่ครับวันนี้ขึ้นหมดเลยนะครับอ่ะตลาดขึ้นแรงสุดตลาดอะไรครับให้ดูหน่อยนะฮะ 3.5%
อืม
นี่นะขึ้นแรงสุดเลยคือตลาดหุ้นนิเคอินะครับอาจจะตัวเล็กหน่อยนะครับ
นิเคอิ ญี่ปุ่น
ชี้ดูนะครับว่าญี่ปุ่นนะขึ้น 3.5% นะครับวันนี้รองลงมาก็จะเป็นพวกอินโดนีเซียนะครับฮ่องกงไต้หวันนะวันนี้ขึ้นแรงของบ้านเราครับวันนี้เนี่ยเซ็ตเนี่ยนะครับวันนี้เรียกว่าแรงไม่แพ้นะตลาดหุ้นที่ขึ้นแรงๆเนี่ยวันนี้เราก็บวกไปถึง
อา ค่ะ อืม
2% เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นนะของเราวันนี้ถือว่าขึ้นได้ดีแล้วช่วงหลังก็ขึ้นดีด้วยนะครับวันนี้ผมดูภาพรวมครับวันนี้สิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนนะจับตามองนะครับแล้วก็เริ่มมีการเฉลยมาเรื่อยๆแล้วนะครับก็คือในส่วนตัวเรื่องเกี่ยวกับตัวเรื่อง
เลย ค่ะ
trade deal นะครับอย่างวันนี้นะครับมี2ประเทศนะที่เรียกว่า
อืม
deal done แล้วนะครับจบแล้วนะครับก็คือจะเป็นในส่วนตัวประเทศเพื่อนบ้านเราครับฟิลิปปินส์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าท่านผู้ชมติดตามรายการมาเนี่ยคงพอทราบแล้วแต่วันนี้จะมาพยายามจะมาขมวดปมนะคงจะเชื่อมโยงไปยังฝั่งดีลของไทยด้วยนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับนอกจากวันนี้นะที่เราบอกไปว่าจะมีญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับที่ deal done แล้วเนี่ยช่วงก่อนหน้าครับมีประเทศอย่างเช่นเวียดนาม นะครับแล้วก็ประเทศอะไรครับมาเลเซียนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีลนะครับ
อืม ค่ะ
done แล้วนะก่อนหน้าด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ครับก็จะเป็นลักษณะการมีข้อต่อรองข้อแลกเปลี่ยนนะที่จับความได้คือ4ประเทศนี้นะครับก็คงจะต้องยอม นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะการยอมในส่วนตัวการนำเข้าภาษีคือ 0% นะยอมในฝั่งอเมริกาเนี่ยนำสินค้าเข้ามานะครับก็คือไม่เก็บภาษีแหละว่าง่ายๆนะจะมีการเปิดตลาดเสรีนะนำเข้ามา
อืม
0% อันนี้เป็นสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะยอมจากดีลนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าของเรานะจะเป็นยังไงจะเป็นกู๊ดดีลหรือเปล่านะจะมีข้อต่อรองนะตกลงในฝั่งอเมริกาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับน้องพิธีกรยิ้มเลยอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีข่าวอะไรกระซิบเข้ามาหรือเปล่าครับบอกได้นะถ้ามีข่าวเข้ามา
ค่ะ นี่ค่ะ <chuckles> กำลังลุ้นว่าเราจะโดนเท่าไหร่ดีกว่า
ยังไม่มีใช่ไหม
<chuckles>
รวมเท่าไหร่ดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ตลาดคาดการณ์ครับว่าจะอยู่ใน
ค่ะ
range นะครับก็คือประมาณสัก 19-25%
9ถึง 25
แต่เมื่อกี้ ครับใช่ครับที่เรียนท่านผู้ชมไปว่ามี4ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับที่ deal done แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่าเฉลี่ยนะของการเก็บภาษีในรอบนี้จะอยู่ที่ประมาณ 15% นี่คือญี่ปุ่น นะครับแล้วก็สูงสุดคือเวียดนาม
ค่ะ
20% นะครับ
อืม
ทางฝั่งฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็มาเลเซียเนี่ยประมาณ 19% อันนี้ถือว่า range ระหว่าง 15-20% แล้วกันนะที่เราเห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าของเรา อยู่ประมาณ range เนี่ยครับ 15-20% เนี่ยนะครับผมคิดว่าการแข่งขันอะไรต่างๆนะครับ ถือว่าสู้ได้นะสู้กับเพื่อนบ้านได้นะครับแต่ว่าถ้ามากกว่าแบบสักประมาณเกิน 25% ขึ้นไปเนี่ยอันนี้ถือว่าค่อนข้างเหนื่อยละนะครับค่อนข้างเหนื่อยละนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขประมาณสัก 19-25% เนี่ย
อืม
ผมถือว่ายังพอรับได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับก็ส่งนะครับกำลังใจนะให้ทีมนะครับที่ไปเจรจานะครับสามารถเจรจาได้แบบออกมาให้ดีลแบบแจ๋วๆเลยนะเป็นกู๊ดดีลเลย
ค่ะ
นะฮะ
<chuckles> รอเลยอา
โอเคนะครับส่งใจไปนะครับอันนี้กลับเข้ามาครับว่าพอเราเห็นภาพแบบนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นพอมีคือมีภาพของความชัดเจนแล้วกันนะในเรื่องดีลในการค้าเนี่ยก็ทำให้หลายๆประเทศตอนนี้ครับตลาดหุ้นเนี่ยมีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปอันนี้ผมคิดว่ามันก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัวแปรนะครับสำคัญนะครับในการที่มองว่าภาพเซตเนี่ยจะไปต่อนะจะมีการทะลุนะครับตรงระดับ
ค่ะ
high นะหรือว่าทุกคนก็คือมองตรงแถวๆสักเส้นค่าเฉลี่ย200วัน นะครับก็คือเนี่ยฮะเส้นสีแดงนะครับที่หน้าจอผมเซตให้ดูนะครับ
ค่ะ อืม
ตัวเลขนี้อยู่ที่ระดับ 1,238 จุดเล่มกลมครับ 1240 นะฮะเป็นแนวต้านตรงเส้นค่าเฉลี่ย200วัน
240 อะ
นะครับซึ่งครับที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเล่นนะฮะอยู่ใต้มาตลอดเลยนะผมย้อนไปไกลๆหน่อยนะครับโอ้ยังไม่เห็นเลยนะว่าดัชนีเนี่ยเคยทะลุผ่านเมื่อไหร่นะเราอยู่ในภาพขาลงมายาวนานครับอ่ะรอบนี้มาลุ้นกันนะแล้วคิดว่าตัวเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ ไกลมาก
trade deal เนี่ยก็จะเป็นตัวแปรครับนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวภาพรวมในเรื่องตลาดนะครับแล้วก็ปัจจัยที่ต้องติดตามครับ
อืม อืมค่ะได้เลยค่ะถัดไปได้เลยค่ะ
ถัดไปนะครับถัดไปคราวนี้มาดูในส่วนของตัวเรื่องหุ้นแล้วนะครับวันนี้คำถามคือโอ้โหหุ้นมันคือขึ้นมาหลายตัวแล้วนะครับบางตัวขึ้นมาแรงนะครับส่วนใหญ่คือขึ้นมาหมดแหละตามตลาดแหละ
หุ้น ขึ้นมาเลย
เอ๊ะจะมีหุ้นตัวไหนบ้างไหมที่จะมีโอกาสการไปต่อนะครับแต่ทีนี้ผมขอมองเงื่อนไขอย่างนี้เลยนะครับสมมุติว่าเราออกมาเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ดีลไม่ดีนะตลาดอาจจะมีการปรับตัวลงมาเนี่ยผมมองแย่เลยนะครับถ้าดีเนี่ยทุกอย่างดีเนี่ยหุ้นขึ้นหมดแหละครับเพียงแต่ว่าถ้าไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรฮะแรงขายนะความคาดหวังมีความผิดหวังเนี่ยน่าจะเห็นภาพของตลาดเนี่ยมีการปรับตัวลงมาถ้าดีลออกมาไม่สวยนะครับแต่คำถามคือถ้าลงมาแบบนี้เราจะทำยังไงนะอาจจะเป็นโอกาสหรือเปล่าก็เลยมองว่าขอคัดแล้วกันนะครับว่าหุ้นอะไรบ้างล่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม
ที่คิดว่ารอบนี้ ควรจะต้องอาจจะต้องมาจับตามองหน่อยนะครับหรือแม้ว่าท่านจะเฮ้ย
ค่ะ
ตัวรอบนี้ถ้าตลาดลงมาเนี่ยจะซื้อหุ้นอะไรดีนะครับก็วันนี้ขอเลือกมา1บริษัทแล้วกันนะเอาตัวเดียวเลยนะวันนี้ฟันธงตัวเดียวเลยก็คือ
ตัวเดียวเลย
หุ้นกราฟนะครับวันนี้เนี่ยปริมาณการซื้อขายเนี่ย
อืม
สูงนะครับอยู่อันดับได้ top 5นะ
ค่ะ
top 5 วันนี้นะครับราคาปัจจุบันเนี่ยนะ45สลึงนะอ่ะให้ดูชาร์ตก่อนนะครับว่า
อืม ค่ะ
ในแง่ของตัวภาพตัวโครงสร้างตัวราคาหุ้นของตัวหุ้นกราฟเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะที่เล่นอยู่มาสัก45บาทสลึงเนี่ยนะครับโครงสร้างเป็นยังไงนะจะมีโอกาสฟื้นตัวหรือเปล่าที่ผ่านมาคือเป็นการเล่นขาลงมาตลอดนะครับสำหรับหุ้นกราฟนะครับจาก 70บาทเนี่ยลงมาก็คือต่ำ40บาทนะตอนนั้นก็ลงมาเยอะมากเพียงแต่ว่าโครงสร้างนะหลังจากช่วงนี้ครับมันเริ่มผ่านช่วงเรียกว่าราคาหุ้นเนี่ยคือฟอร์มตัวได้ค่อนข้างดีคือออกข้างแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกำลังฟื้นตัวขึ้นมาจาก low คือเริ่มกลม40บาทนะขึ้นมา45เนี่ยถือว่า
ค่ะ
gap ตรงนี้
อืม
คือถือว่ายังน้อยนะทำไมถึงมองว่ายังน้อยเนี่ยเพราะว่ามองไปข้างหน้าครับกราฟนะครับจะมีอะไรบ้างอย่างเช่นวันนี้นะครับ มีโปรเจกต์อันหนึ่งก็คือว่าในส่วนตัว ดีล M&A นะครับที่เกิดขึ้นนะครับเป็นดีลกับตัวเรื่องตัวโครงการตัวไฟฟ้าพลังงานน้ำนะที่ประเทศลาวนะครับอ่านว่าท่านผู้ชมคงได้อ่านข่าวแล้วก็คงจะเป็น
อา ค่ะ อืม
sentiment นะครับในเชิงบวกตัวหุ้นกราฟด้วยแต่คือมองต่อไปข้างหน้าแล้วครับว่ามันจะมีดีลแบบนี้เกิดขึ้นอีกไหมดีล M&A ดีลการควบรวมหรือว่ากราฟเนี่ยเขาจะไปซื้อกิจการนะครับ
อืม
อื่นๆอีกไหมนะต้องบอกว่าตอนนี้อาณาจักรเขาเนี่ยนะครับผมคุยกับน้องนักวิเคราะห์นะครับผมบอกว่าแสนล้านเนี่ยน้องนักวิเคราะห์ที่เขาดูหุ้นกราฟเขาบอกว่าไม่ใช่แล้วพี่ ไม่แสนล้านแล้วนะตอนนี้จะเป็นล้านล้านแล้วอาณาจักรเขาตอนนี้ก็คือขยาย
อืม ค่ะ ล้านล้านเหรอ โอ้
นะครับใช่ครับนอกจากการลงทุนในพวกโครงการเช่นตัวโรงไฟฟ้าต่างๆแล้วนะครับ
อืม
ก็ยังมีโปรเจกต์ต่างๆนะเช่นเขาไปอะไรฮะที่ไป มีการเข้าไปนะถือหุ้นนะตัว
อืม
InTouch ใช่ไหมครับแล้วก็มีเข้าไปถือตัว Advance อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวประเด็นที่ทำให้ตัวราคาหุ้นแล้วก็กำไรของไตรมาส 2นะที่ยังไม่ประกาศนะครับแต่คาดการณ์นะกำไรส่วนตัวกำไรสุทธิเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์เรามองมาสัก
ค่ะ มาด้วย อืม
หักมันมีกำไรพิเศษออกมาเนี่ยประมาณสัก60,000 ล้านนะครับก็แปลว่าในส่วนตัวคาดหวังกำไรเนี่ยคาดหวังได้ ราคาหุ้นถือว่ายังไม่ได้ปรับตัวขึ้นมากนักนะครับในส่วนพื้นฐานเนี่ยเรามองราคาเป้าหมายนะครับปลายปีนะ70 บาททีเดียว
ค่ะ
นะครับตอนนี้เอาเป็นว่าทีละ step ก่อนนะขอให้ผ่านเส้นค่าเฉลี่ย200วันตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะในมุมช้าก็คือประมาณโซน
70 บาทนะ <chuckles> ค่ะ
48-50 บาท ก็จะเป็นในส่วนตัวแนวต้านหุ้นตัวกราฟนะครับคิดว่ารอบนี้ขอลุ้นนะขอลุ้นกับเรื่อง trade deal เรื่องแรกเรื่องที่2คือขอลุ้นนะราคาหุ้นกราฟเนี่ย
อา ค่ะ
ให้ไปถึงราคาเป้าหมายนะครับที่มองเอาไว้นะครับให้ได้นะฮะ ครับก็มีเท่านี้ครับมี2เรื่องนี้ครับ
ค่ะอาขอ ได้ค่ะมีราคาเป้าหมายแล้วขอจุดหนีไว้หน่อยสิคะกันไว้ว่าไม่ควรหลุดเท่าไร
ได้ครับ ได้ครับถ้าเผื่อมองพลาด <laughs> ไม่ขึ้นนะทำยังไงบ้างครับ
<chuckles> ค่ะ
ตัดขาดทุนนะครับที่มองราคาหุ้นกราฟเนี่ยขอไว้คือราคาเอาเป็นว่า43บาทแล้วกันนะคิดว่าไม่ลึกนะไม่ลึกครับ
อา ได้ค่ะ อืมโอเคครบถ้วนสำหรับข้อมูลวันนี้ขอบคุณพี่เอกด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาอัปเดตกันใหม่ค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำจากทางด้านคุณเอกธนรัตน์นะคะจากค่ายบล.บัวหลวงนั่นเองก็สามารถติดตามกันได้เป็นประจำในทุกวันพุธช่วงปิดตลาดได้เลยนะคะ